ALOHA สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเกม PUBG Mobile เจอคนไทยนะ เบอร์สามก็น่าจะคนไทย ด่านเอ่อทะเลทรายนะคะ มิมิรามาใช่ไหม ที่มีพี่คนหนึ่งบอกว่าอยากให้เล่น แอนไปเล่นมาแล้วนะคะ เจ็ดแปดตา <laughs> ตุย เพราะว่าไม่มีใครเปิดไมค์เลย แล้วก็โดนยิงก็ไม่ไม่พูดไม่มาร์ก แล้วพอเราเข้าไปช่วยก็ตุย ก็เลยไม่เล่นดีกว่า <laughs> ตื้อดื้อดื้อ ดื้อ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  อ่าเบอร์สองยังหาที่ลงไม่ได้ <laughs> เราจะรอดกันไหมเนี่ยเบอร์สองยังหาที่ลงไม่ได้เลยนะ อันดับแรกนะคะทิ้งมีดอาจารย์โคงก่อน เพราะว่าเอานอนทำไมง่วงเหรอ เพราะว่าคงไม่ได้ใช้นะคะ เก็บหมดไม่สนลูกใคร ตอนนี้มีบอทมาก็คือตายอะ <laughs> บอทยิงอย่างเจ็บ โอ้ ได้อยู่ โอ้คูณสี่ มาคงฟอร์มกันต่อไป อุ้ย เอ็มโฟร์ครับผม โอ้ ตึ้ง วางเปล่าอุ้ย โอ้ เจอกล่องยานะคะเจอกล่องยาบนนู้นน่าจะมีตัวนะที่ยิงเมื่อกี้ ฝั่งนู้นนะบนเขานู่นนะบนบ้านเนาะ โอ้โหดูกระสุนเขียวดิ โอ้ my god คูณแปดจับคูณแปดแล้วตุยตลอดเลย ไม่ได้เล่นเลยนะคะ ตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อ โอ้สมงสโมกสเมิร์กก็ไม่มี เบอร์สามมันน่าจะอุ๊ย โอ้ อินโดนีเซียใครเนี่ย โอ้เกือบตายโอ้ย ช่วยด้วย โอ้เกาะแตกปะเนี่ยมีเพื่อนมาปะเนี่ยโอ้โหเราจะเรียกเพื่อน อินโดมาปราบเธอ ดีนะเมื่อกี้ปรับ scope แล้วอะ โอ้โหเกือบตุยเราก็นึกว่า บอท
Watch out!
โอเคเพื่อนกำลังไป
Don't rush.
เนี่ยไปช่วยเพื่อนทีไรเนี่ยตุยทุกทีเลยทุกคน เพื่อนพอที่จะ mark ได้ไหมว่าอยู่ตรงไหน ไหนอะเพื่อน อุ้ย อู้ฝั่งนู้นนะคะ
Watch out!
เพื่อนฝั่งนี้เพื่อนเพื่อนไปไหนอะ
Marked a location.
เบอร์สองโหเบอร์สองชิวจัดทุกคน เออลงเลย
Watch out!
อีกปะ เสียงใครอะเสียงปืนเพื่อนเหรอ อ๋อเสียงปืนเบอร์สี่นะ ว่าทำไมตรงเนี้ย <laughs> กองอยู่นี่ คนเหรอ คนเรื่องอะไรวงไปนู่นนะคะ เพื่อนไม่ค่อยจะมาแฮะดื้อดื้อดื้อ โอ้ขวดเหล้า ดื้อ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 เบอร์สามเปิดไมค์ก็ คุยไม่รู้เรื่องอีกตายแล้ว
Marked a location.
กินน้ำแป๊บคอแห้ง เพื่อนเจอคนเหรอ
Marked a location.
ใช่เลย ได้เลย ไม่เห็นนะ เอ้าแล้วเบอร์สามล่ะ
Someone has been here.
มีตัวอยู่ข้างบนนะ เพื่อนนู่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 น
Marked a location.
เอ้าเบอร์สามรอด <laughs> แล้วก็เบอร์สามตุยนะ โอ้โหน่ากลัวจัด มีใครนอนอยู่แถวนี้ไหมคะ ฮัลโหล วิวงมาหาเรา เยี่ยมไปเลย เดินซ้ายวิ่งมานี่ก็แย่เชียว เหลือห้าคนนะคะ ตื้อดื้อดื้อ วิเพื่อน มาสิเพื่อน ตุยครับ ตุยไปครับหนึ่งเหลือสามนะคะ เหลือสามคนตื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อมีใครสั่งไอติมไหมคะวิบ้านล่างก็น่ากลัวอยู่นะ เพื่อนอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านข้างล่าง
Marked a location.
บ้านล่างค่ะ น่าจะตี้เดียวกันหมดเลย วิ หน้าต่าง สโมกมาแล้วทุกคน
Marked a location.
โอ้โห ไม่ล้ม อุ๊ย โอ้โห
Marked a location.
เหลือคนเดียว กำลังชุบค่ะ ทุลักทุเลมาก <laughs> ทุลักทุเลมากสำหรับเรานะ เออ จะแถมดีกว่า แถม แถม ตึ้งดึง โอ้รอบนี้เราเจอคนไทยนะคะ หมดเลย ดีจุง แต่ก็คงไม่มีใครเปิดใหม่ <laughs> ไปลงไหนเอ่ย โอ้ เดือดจัด เบอร์สามเดือดจัด ไปดิ เออ มีอยู่แล้วล่ะ <laughs> น่าจะมีอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องห่วง ตรงนี้มองไม่เห็นหรอกนะคะ พอลงไปแค่นั้นแหละ โอ้โห ไม่รู้มาจากไหน มันจะพูดลุนช่อง ชึบ โอ้ ดอกเยอะอยู่ กระตุกนะ กระตุกอยู่นะ กระตุกอยู่นะ
Watch out! Watch out!
มีตี้หนึ่งนะคะ เห็นไหมทุกคน ไม่มีใครเปิดไมค์คุยกับเราเลย
Help!
อุ๊ย ตรงไหนคะ โอ้เห็นแล้วละ
ทางนี้เลยพี่
Marked a location.
วิ่งไปแล้วมาช่วยผมได้
เสื้อสีขาวนะคะเมื่อกี้
มันอยู่ไกลผมเลยนะเบอร์หนึ่งเนี่ยเนี่ยไม่เห็นเหรอไม่เห็นเหรอ
ล้ม
สวยพี่
เดี๋ยวเราชุบเราชุบเราชุบเบอร์สี่ซ้ำเลยค่ะ
Marked a location.
เบอร์หนึ่งฝั่งโน้นมีนะระวัง
Marked a location.
โอ้ไม่มียาเลยวะเดี๋ยวห้ายาก่อน
อุ๊ย อะไรอ่ะ เบอร์หนึ่งยิงทำไมอ่ะ ตื้นเบิร์ด ตกใจนะคะ <laughs> เสียงมอไซค์มานะฝั่งโน้น
Watch out!
ขับออกไปเหรอ ไม่ออกไม่ออก
I got supplies.
เดี๋ยวบ้าน
Marked a location.
ตาย ในคอนเทนเนอร์มีอีกนะคะ
แป๊บนึงนะพี่ผมหายาแป๊บ
ทิ้งทิ้งไว้กล่องหนึ่งอะได้ไหมเมื่อกี้
ได้ได้ได้พี่
<laughs> เมื่อกี้ตกใจเบอร์หนึ่ง ขอโทษนะคะ เมื่อกี้ตกใจเสียงแข็งไปหน่อย <laughs> ตกใจจริงๆ เมื่อกี้ตกใจจริงๆ ก็เลยโอ้เบอร์หนึ่งทำอะไรอะ เออ ขอโทษด้วยนะ ขอโทษที่เผลอดุเบอร์หนึ่งไปเมื่อกี้นะคะ ไม่ได้ตั้งใจ จริงๆ รู้สึกเสียใจนะ เราดุเบอร์หนึ่งไปอ่ะ อุ๊ย ตั้งหลักแป๊บ อุ๊ยอุ๊ยบอทหรือคนเนี่ย บอท อืม ชึบ โอ้โห ทุกคนดูสโคป สองสามสี่หก เอาสามไปใส่กันแล้วกัน
เดี๋ยวเราเล่นตรงสะพานมาแล้วพี่
ได้ค่ะได้ เบอร์สามเขาเปิดไมค์คุยกับเราด้วยแหละ
นะครับ ไม่เล่นบทเข้าก็ได้นะพี่ไม่พวกเล่นบทเข้ากันน่าเล่นอยู่
ได้ค่ะ
นี่เล่นตามบทเข้าเลยครับผม
มีมีเจ้าที่หรือเปล่าข้างบน
เฮ้ยไม่น่ามีเฮ้ยมุมเนี่ยได้อยู่นะพี่ไงมุมนี้ดีกว่าไงรอพวกมาไล่ยิงพอดี
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
มาแล้วมาแล้วคันเรื่องคันเรื่อง
Marked a location.
จอดนะ จอดดู
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวรอรุดๆแล้วเดี๋ยวยิงเลย
On my way.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีมีสองคัน มีสองคันคนละที่เหรอ
โอเคโอเคในจะตีเดียวกันถ้ามันขึ้นมาเอาเอาตัวขึ้นเข้ากันเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาละ ข้างหน้าเรา
โอเคโอเค เตรียมสร้อยเลยนะ สร้อยเลยสร้อยเลย
โอ้ยรถ
เจ็บมากเลยเจ็บมาก
Vehicle is smoking.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Help!
อุ้ย
ม้วนเฮียแม่งแม่นด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวพวกอาเนินอยู่ล่างเนินกัน เล่นก่อนเลยพี่
เอ้ย
สวยพี่สวยพี่
มาละ มีคันเหลืองเข้ามาแล้วนะ ตรงนี้
Thank you. Marked a location.
ข้างล่างอะ ไม่เห็นไม่เห็น เขาอยู่ในรถ เอ้า ไม่ตายเหรอนะอืม จะโดนเลยโซนตายแล้ว
Marked a location.
โอ้ ดาดฟ้า ตรงนี้คนหนึ่ง
Watch out!
โอ้โห ไม่เป็นไรเลยเหรอ
เอา นั่งก่อน
โอ้ เดี๋ยวนะเหลือขวดเดียวนะคะทุกคน
Help!
เอ้า เราจะตุยวง เหมือนมีคนดักอยู่ฝั่งนี้ กระสุนก็จะหมด โอ้โห แล้วดูวง โอ้โห โอ้ย อยู่ฝั่งนี้เหรอ โอ้โห โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ <laughs> เหนื่อยละ วิ่งจนเหนื่อยแล้วเนี่ย โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ในการทำคลิปนะคะ แล้วก็คอมเมนต์แนะนำได้นะคะ ส่วนใครที่แอดมานะคะ ก็เอ่อบอกด้วยนะคะว่าเออมาจาก YouTube อะไรเงี้ย ถ้าแบบไม่ได้บอกแอนกดข้ามหมดเลยนะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่แอดมานะคะ เล่นด้วยกันนะคะ ก็ถ้า อ่ามีเวลาหรือว่าอะไรที่ตรงกันนะคะ ก็อาจจะได้เล่นด้วยกันนะคะ แต่แอนเล่นไม่ค่อยเป็นเวลานะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ แล้วเจอกันจ้า
Uh.